สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะมารีวิวรถหลุดจองนะคะ ก็เป็นรถแบรนด์หลักได้เป็นสีดำด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลย เป็น Toyota Vios นั่นเองนะคะ 1.5 ตัว E คันนี้ได้เป็นปี 2017 ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ปลายๆ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ก็สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ และโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ ก็ช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือน หรือว่าจะเป็นโปรขับฟรี 90 วันก็ยังได้เลยนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ สำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็นโฉมเจนที่ 4 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโฉมที่ดูดุนะคะ ดูแบบว่าทันสมัยดูทรงสปอร์ตด้วยนะคะ เอกลักษณ์ของโฉมนี้จะอยู่ที่กันชนด้านหน้าของเขานะคะ ที่ออกแบบมาในลักษณะรูปตัว Y นะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองสำหรับ Toyota นะคะ เป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่จุกจิก และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะถัดลงมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 7กไก่นเนน 9705 กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ สำหรับกันชนด้านล่างของเขานะคะ จะออกแบบมาในลักษณะ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Vios โฉม Gen 4 เป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ ก็ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟนะคะ ก็ชุดโคมไฟยังใสอยู่เลยนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยเนาะ ถัดมาในส่วนของด้านล่างนะคะคันนี้นะคะได้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กสีเทาดำนะคะ ก็ขนาด 15 นิ้วได้เป็นแม็กสีรูนะคะ ของแท้จากโรงงานของ Toyota เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าของแท้ที่ผลิตมาจากโรงงานนะคะของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐานนะคะ ว่าสามารถรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย และในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ซึ่งในส่วนของตัวยางเองนะคะ ก็ได้ยาง สัปดาห์ที่ 7 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางเองปี 2020 นุ่นให้ดูในส่วนของหน้ายางของเขานะคะ เห็นไหม สภาพยังใช้งานได้อยู่นะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ เห็นไหมน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ และด้วยกับตัวรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ โฉมนี้สีดำนุ่นบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า การปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันมาพร้อมกับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ สำหรับกระจกนะคะก็ได้มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันขนาดความหนากำลังดีนะคะไม่หนาและก็ไม่บางจนเกินไปด้วยนะคะและในส่วนของการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทุกบานนะคะจะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่ได้มีการแตกหรือว่าเปลี่ยนมาก่อนนะคะและก็จะมีในส่วนของตัว สัญญาณการขโมยด้วยนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะจะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง4บานเลยนะคะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95 E20 ตัวนี้รองรับถึง E85 ด้วยนะคะและด้วยสีของตัวรถนะคะเป็นสีดำสีเดิมแท้จากโรงงานเลยถือว่าเป็นสีที่หาค่อนข้างยากและด้วยกับ Vios โฉมนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าสีดำนี่ค่อนข้างเข้ากับการออกแบบของ Vios โฉมนี้เป็นอย่างมากเลย สำหรับไฟด้านท้ายของเขานะคะจะเป็นชุดโคมไฟท้ายนะคะที่ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆในชุดโคมไฟนะคะแล้วก็จะมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะก็อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นะคะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองและรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นะคะนั่นก็คือตัว E เนาะสำหรับด้านบนหลังคานะคะก็จะมีในส่วนของเสาสัญญาณที่รับคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเองและกระจกบานด้านหลังก็ได้มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะ และในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะและถัดลงไปด้านล่างเราจะเห็นในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง2จุดนะคะก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณเตือนให้เราระวังและทำการหยุดนั่นเองเมื่อใกล้กับวัตถุคนหรือว่าสิ่งของนะคะ เดี๋ยวต่อมานุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะซึ่งสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลยหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะปกติแล้วตรงนี้จะมีในส่วนของพรมกำมะหยี่ปูให้ด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้เอาออกเพื่อให้เป็นการรีวิวได้ค่อนข้างง่ายดายนั่นเองเนาะสำหรับตัว Vios นะคะห้องเก็บสัมภาระนี้ก็คือแบบมี body ภายในค่อนข้างกว้างเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเป็น city car ที่ได้ปีใหม่และที่สำคัญก็คือราคาค่อนข้างถูกด้วยเนาะเปิดมาด้านล่างนะคะยกไม้กระดานขึ้นได้เลยนะคะเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองแล้วก็ถุงเครื่องมือนั่นเองส่วนแม่แรงนะคะสำหรับ Vios จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนะคะ และก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเปิดขึ้นมานะคะให้ดูในส่วนของรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะเป็นโครงสร้างที่มาจากโรงงานสีรอยทางมะพร้าวเสมอกันทั้งหมดแปลว่าโครงสร้างเดิมเลยนะคะเรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะเปิดให้รีวิวกันชัดๆไปเลยนะเห็นไหมคะรอยทางมะพร้าวสีเดิมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบโครงสร้างเดิมนะคะนี่เห็นไหมรอยทางมะพร้าวตรงนี้ด้วยนะคะรถไม่เคยผ่านการจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนนะคะโครงสร้างเดิมไม่มีโดนชนท้ายมาด้วยนะคะ สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เป็นสีดำสีเดิมเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆ ใกล้ๆกันไปเลยนะคะ ก็เพื่อบ่งบอกว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนท้ายมา ไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่าไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางยังดียังนิ่มอยู่เลยนะคะ เห็นไหมโครงสร้างต่างๆ พวกนี้เป็นโครงสร้างที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ โครงสร้างค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้และยิ่งได้สีดำด้วยนะคะนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันต่อในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารกันนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นภายในสีดำนะคะแต่ว่ามีการตกแต่งด้วยสี rose gold แบบนี้ เรามาดูกันที่แผงประตูด้านในก่อนเลยนะ มือเปิดประตูด้านในได้เป็นแบบสีดำค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบ central lock แล้วก็กระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ ต่อมาสำหรับภายในดึงตรงนี้ออกมาได้ด้วยนะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับนะคะ มาพร้อมกับโหมดการลื่นไถลนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะผ้าผูกกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยสำหรับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยหนัง 3 ก้านนะคะ ที่ตกแต่งด้วย piano black สีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวน 1 คู่หน้านั่นเอง อ่ะนุ่นให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะสำหรับรถคันนี้ปี 2017 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 113,376 กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆ เลยนะคะ ไม่มีเขียวไม่มีกอมาอย่างแน่นอนนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนั่นเอง ซึ่งเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้สามารถฟังซีดีวิทยุ FM AM ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงาน มาพร้อมกับช่องเสียบสาย USB แล้วก็เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลย และในส่วนของตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนะคะ สำหรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้ม เป็นเบาะเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งข้อดีของเบาะผ้าเลยนะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มเหมือนกันเลยนะคะ ของเขาเนี่ยออกแบบมารองรับผู้โดยสาร 3 ท่านนะคะ ก็ให้สังเกตจากสาย belt นั่นเองนะคะ ว่าแสดงว่าคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยนะคะ ดูระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลัง ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลยเนาะด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ถือว่ามีพื้นที่ภายในค่อนข้างกว้างนะคะ เพดานด้านบนค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยเลยถือว่าภายในค่อนข้างเนี้ยบพอสมควรเลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคันนี้เพิ่งหลุดจองมาด้วยนะคะ สีดำหายากนะ และยิ่งโฉมนี้ด้วยนะ แทบจะไม่มีเข้ามาเลยก็ว่าได้นะ อ่ะสุดท้ายที่นุ่นจะพามาดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าและเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะขนาด 1,500 ซีซีนะคะก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของคานอันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านซ้ายนะคะน็อตสีเดิมเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มฝั่งด้านซ้ายไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะคะก็อันนี้นะน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับตัวคานหน้านะคะคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัวนี้น็อตเชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานะคะเห็นไหมตัวคานเดิมทั้งหมดเลยนะคะสติกเกอร์มอก.ที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มฝั่งด้านขวาเช่นเดียวกันฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกว่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนั่นเอง อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ 1.5 ตัว E ปี 2017 นะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ